นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคสร้างอนาคตไทยเปิดเผยหลังการร่วมประชุมกับกลุ่มธุรกิจในจังหวัดพังงาเพื่อแลกเปลี่ยนและรับฟังปัญหาเศรษฐกิจในพื้นที่อันดามันซึ่งเป็นการทำงานเชิงรุกหลังงานเสวนาอันดามันรอดประเทศไทยรุ่งที่จังหวัดภูเก็ต โดยกล่าวว่าการประชุมร่วมกับภาคธุรกิจจังหวัดพังงาเพราะต้องการยกระดับจังหวัดพังงาให้เป็นอีกหนึ่งไข่มุกของอันดามันเพราะมองว่าพังงามีความพร้อมและมีศักยภาพที่จะขับเคลื่อนได้โดยมีหลายประเด็นที่ภาคธุรกิจเสนอมาสอดคล้องกับนโยบายพรรคสร้างอนาคตไทยและสอดรับกับชุดความคิดของพรรคที่สามารถผลักดันเป็นนโยบายเชิงพื้นที่แบบบูรณาการเชื่อมโยงทั้งอันดามันได้ ทั้งนี้ได้มีการสอบถามถึงกรณีที่นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ออกมาพาดพิงในประเด็นการปาฐกถาของดอกเตอร์สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ประธานพรรคสร้างอนาคตไทยนายสนธิรัตน์บอกว่าผมยอมรับว่าการประกันรายได้ก็เป็นนโยบายที่ดีเกษตรกรได้ประโยชน์เป็นนโยบายที่ทำไม่ยากแต่ยังไม่ใช่การแก้ปัญหาที่แท้จริงผมขอยกตัวอย่างเช่นราคาปาล์มน้ำมันก็ไม่ได้แก้ไขด้วยการประกันราคาแต่ที่ราคาปาล์มน้ำมันพุ่งทะลุเกินสิบบาทต่อกิโลกรัมนั้นเป็นผลพวงมาจากนโยบาย บี สิบ ที่ผมขับเคลื่อนมาในช่วงที่ผมเป็นรัฐมนตรีพลังงาน ซึ่งข้อนี้ตอนทำงานด้วยกันท่านจุรินทร์ก็ทราบดี ส่วนภาคใต้และอันดามันมีหลายอย่างที่ต้องทำเพื่อสร้างให้ทั้งภาคเจริญเติบโตให้เหมาะสมกับศักยภาพที่มี พรรคมองเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะภาคใต้ต้องไปได้ไกลกว่านี้ นโยบายพรรคสร้างอนาคตไทยมุ่งเน้นการแก้ไขส่งเสริมสนับสนุนให้ตอบโจทย์เหมาะสมกับพื้นที่ วันนี้ผมมาเยือนจังหวัดพังงาถิ่นของท่านจุรินทร์อยากบอกว่าภาคธุรกิจที่มาร่วมประชุมในวันนี้บ่นคิดถึงท่านผ่านผมมา นายสนธิรัตน์กล่าวถึงกรณีที่นายจุรินทร์ระบุว่าดอกเตอร์สมคิดอยู่บนหอคอยงาช้างไม่เข้าใจประชาชนที่ลำบากนั้นตนอยากให้นายจุรินทร์กลับไปคิดให้ดีก่อนเพราะนโยบายรากหญ้าที่ผ่านมานั้นไม่ว่าจะเป็นสินค้าโอท็อปกองทุนหมู่บ้านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโครงการคนละครึ่งนั้นไม่ใช่ดอกเตอร์สมคิดหรือที่เป็นคนทำ